โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งก็วันนี้เป็นคลิปที่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายเหมือนกันนะ แต่ว่า มันก็จำเป็นที่จะต้องถ่ายนะครับ เพื่อต้องการขอความช่วยเหลือทุกคนนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ผมก็อยู่กันใน เกม Roblox Map Starving Artist นะครับ ซึ่งเป็น map สำหรับการขายภาพเพื่อเอา Robux มานะครับ ซึ่งก็ บูธผมก็อยู่นี่แหละ ก็ มันก็ผมก็ซื้อขายปกตินะครับ ตอนนี้ก็ขายไปประมาณ 2,000 กว่าโล ซึ่งมันมีเหตุการณ์หนึ่งครับ ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นในปกแล้วแหละ ก็คือ ห้องผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่มันเหมือนว่า Robux อะมันโดนนำออก คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคะว่าผมอะ เล่น map นี้มาใช่ไหม ซึ่งก็เป็น map วาดรูปธรรมดา ซึ่งก็ ผมก็ เดี๋ยวผมเปิดภาพนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคก็นี่นะครับ ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ย ความจริงอะตอนเมื่อวานนะครับ ผมมีประมาณ 3,000 กว่า Robux ซึ่งผมก็น่าจะเคยเล่าไปในคลิปอีเวนต์แล้วแหละ แต่ผมค่อยมา ทำคลิปนี้อีกที แต่ว่า คือมันไปโดนแฮกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ เมื่อก่อนอ่ะต้องมาดูเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเมื่อ 7 วันที่แล้ว โอเค เมื่อ 7 วันที่แล้ว ประมาณนั้นนะครับ ผมซื้อ Robux มาทั้งหมด 800 กับอีก1 Robux เขาบอกแบบนี้ แล้วก็เหมือนซื้อของไป 400 กว่า Robux มั้ง เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องเป็นเมื่อวานนะครับ ไม่ได้เติม Robux อะไร ขายของไปได้ 47 Robux แต่อันนี้คือ ซื้อไป 3,430 Robux ก็งงอยู่ว่า ทำไมมันถึง 3,000 กว่า Robux ซึ่งความจริงนะครับ มัน คือผมมี 3,500 กว่าที่เหลืออยู่นะ ซึ่งมันใช้ไป 3,400 กว่า ก็เหลือประมาณ100กว่า แล้วก็มี Robux ที่มันเพิ่งเข้ามา ตอนที่ขายภาพได้เนี่ย ตอนนั้นมันรออยู่ 400 กว่า ซึ่งตอนนี้มันเหลืออีก 75 ก็น่าจะ เข้ามาสัก 300 กว่าอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเหลือประมาณสัก 400 ตอนนี้คือเหลือ 400 กับอีก 4 Robux ซึ่งมันหายไปตั้ง 3,500 Robux ถ้า 3,500 Robux ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ ก็ ไม่เกือบจะถึง 1,350 บาทอยู่ ก็ประมาณ 1,300 บาท ซึ่งมันก็ไม่ใช่น้อยๆไง มันก็เยอะอยู่ ซึ่ง อันเนี้ยเนี่ยก็ เนี่ยมันใช้ไปตรงเนี้ยมัน 3,000 กว่าโล ซึ่งมันมาจากไหน แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปดูไอ้ตรงนี้นะ คือถ้าเกิดว่ามันใช้เนี่ย Robux ไป มันจะมีอยู่ใน Inventory ก็คือกระเป๋าของเรา ซึ่งกระเป๋าเราก็มาอยู่ใน parts ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ parts ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ซึ่งก็มันจะมี parts ที่ผมสร้างเอง กับ parts ที่ไปซื้อของคนอื่นมา อยู่ใน map วาดรูปเนี่ยแหละ แต่ว่า parts เนี่ยคือ ดูแต่ละ parts นะครับมา10กว่าโล ซึ่งก็เป็น parts ที่ผมไปซื้อจากคนอื่นมาแน่นอน แต่มา3,500กว่าโล ซึ่งอันเนี้ยผมใช้แน่นอนผมรู้ แต่ว่า ไอ้ที่มันหายไป3,000กว่าโลเนี่ย มันหายไปได้ยังไง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมเปิด Roblox ก่อน อ่ะ นี่ อันนี้คือ map Starving Artist ที่เราเข้าไปนะครับ มันก็ขึ้นมาเป็น map เป็นแบบcontinue นะครับ ก็คือล่าสุด แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าผมเข้า Adopt Me อันนี้ก็ event ที่เพิ่งลงคลิปไป แต่ Adopt Me มาจากไหน ผมรู้จัก map นี้อยู่ แต่ไม่เคยเข้า ไม่เคยไปยุ่งอะไรกับมันเลย แล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันเกี่ยวอะไร แต่ มันบอกว่า ผมเคยเข้าแล้ว ก็คือเนี่ย continue อยู่ใน continue เนี่ย ซึ่งผมก็งงมากว่า เอ้า มันมาได้ยังไง แล้ว Robux พวกเนี้ยเนี่ย ก็คือ เปลี่ยนกลับไปเมื่อวันที่แล้วก่อนนะ เมื่อวานใช้ไป3,000กว่าโล มันก็เกินไปอ่ะเนาะ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่มันจะแบบโดนแฮ็กสูงมาก ไม่โดนแฮ็กก็อาจจะมีคนรู้รหัสผมนะครับ พอรู้รหัสเขาเข้ารหัสมาแล้วมันก็ เขาก็ใช้พวกนี้ไปแล้วก็ไปทำลายหลักฐานโดยการไปลบภาพออกจาก inventory ซึ่ง inventory อ่ะ นี่คือ inventory นะครับ แล้วก็ไปใน parts มันสามารถลบได้อ่ะสมมตินะครับ สมมุติว่า เอาภาพนี้แล้วกันคำว่า easy อันนี้ก็ได้ ที่ผมไปซื้อมานะคะ ซึ่งมันสามารถลบได้โดยการกดเนี่ยสามจุดแล้วก็ delete from inventory แค่เนี้ยมันก็ delete ไปเลย ซึ่งเขาก็มีโอกาสที่จะไปซื้อเยอะมากแล้วก็ใน map Adopt Me นะครับ ที่ผมบอก อยู่ตอนนั้นก็นี่ เดี๋ยว อ่ะ นี่ Adopt Me พอเราคลิกเข้ามานะครับ นี่ พอคลิกเข้ามา Store เนี่ย มันมีอันที่มันแพงๆด้วย ซึ่งถ้ามัน3,500กว่าโลก็มีโอกาสที่เขาจะซื้ออะไรพวกเนี้ยไปแบบหลายอัน ซื้อไปปุ๊บ delete ออกเหมือนจะแกล้งอะ่ะ เพราะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแหละ ที่มันจะแบบเกิดอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันก็แบบ เนาะ คือ มันทำทำไมอะ่ะ แล้วก็ทำไปเพื่ออะไร ซึ่งผมก็งงอยู่ ก็อยากให้ทุกคนช่วยนะครับว่า ช่วยบอกหน่อยถ้าใครรู้นะครับ คอมเมนต์มาช่วยผมหน่อยว่า มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันแก้ยังไง แล้วมันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้Robux คืนด้วยถ้ามันโดนแฮ็กแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ ถ้ามันเป็นบั๊กของเกมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้คืน แต่ว่ามันก็ไม่น่าใช่บั๊กของเกม เกมมันไม่น่ามาบั๊กอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ มันก็ไม่น่าใช่อ่ะ เนี่ย มันก็ มันก็ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ตอนเนี้ยเนี่ย ตอนนี้ก็ 400 กว่าโลอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งความจริงมันเรามีอยู่ตั้งแบบเป็น 3,000 อะ พอผมเปิดมาปุ๊บเอาตกใจเลย มันหายไปได้ยังไง แล้วมันก็มาจากไหนด้วย คือแบบ โอ้ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจดีนะคะ เพราะว่าผมว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะเคยเป็นแบบนี้มาก่อนอะ ก็คือแบบ ก็คือเหมือนแบบ ไปโดนแฮ็กรหัสหรือไม่ก็โดน เอา Robux ออก อาจจะเคยมีคนเป็นอยู่นะครับ ใครเป็นก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ซึ่งก็ผมจะรอดูเหมือนกันนะว่าทุกคนแก้ยังไงหรือว่าปล่อยมันไปเฉยๆ เพราะลองคิดดู Robux ถ้าโดนไปแบบแค่แบบ10 โล15 โลอะไรอย่างงี้ก็ มันก็ถือว่ามันก็จะรู้สึกเสียดายแล้วนะ แต่นี่คือมัน3,000กว่าโลเป็นเงินประมาณหลายพันบาทอะ แล้ว คือมันแบบ แล้วมันเอากลับมาไม่ได้ด้วยอะถ้าเกิดมันเป็นแฮกอะแล้ว มันจะทำยังไง ก็คือผมก็ทำอะไรไม่ได้ ส่งไปให้ Roblox แล้ว ส่งอีเมลไปให้เขาแล้ว เขาก็บอกว่าเดี๋ยวพนักงานหรือแอดมินอะไรของเขาอ่ะ จะมาตอบนะครับ แต่มันก็แบบผมก็งงอยู่นะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ เวลาแบบสมมุติว่ามี account หนึ่งเรามี Robux อยู่ทั้งหมด 3,500 Robux แล้วมันก็หายไปหมดเลย เหลือไว้นิดเดียว 400 400 กว่าโล เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นประมาณไหน แล้วคือไอ้คนแฮ็กมันก็ยังคิดทำได้อยู่เนาะ แบบ คือมันก็อธิบายไม่ถูกอะแต่มันก็แบบทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่ามันจะรู้สึกยังไง เพราะว่ายิ่งคนที่เป็นเนี่ย น่าจะมีประสบการณ์มาแล้วแหละ ว่ามันแบบ มันจะรู้สึกคือมันพูดไม่ถูกอะครับ ว่ามันรู้สึกยังไง แต่มันก็รู้สึกไม่โอเคอะครับ ว่ามัน แบบ ก็ คงก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ยกเว้นรอ Roblox เขาตอบกลับมา แล้วก็ที่เหลือก็คงต้อง ก็ที่ผมทำคลิปนี้มานะครับ ก็ไม่ได้จะทำอะไรมากหรอก ก็แค่จะมาบอกทุกคนนะครับว่า ช่องผมเนี่ยมันไม่ใช่ดิ ต้องเป็น account ของผมเนี่ยมันอาจจะโดนแฮ็กไม่ก็มีคนรู้รหัส แล้วก็ใครที่ผ่านประสบการณ์แบบนี้ หรือว่าเคยโดนอะไรแบบนี้มาก็ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เพื่อผมจะได้ลองไปใช้บ้าง ลองไปดูว่า ว่ามันโอเคไหม แล้วก็เป็นประมาณไหนนะครับเนี่ยเพราะว่าผมก็ไม่เคยโดนครั้งนี้ก็ครั้งแรกก็ ต้องเปลี่ยน password แบบเรียบร้อยแล้ว โอเคก็วันนี้ก็ผมก็จบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์ความคิดเห็นต่างๆนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อาจจะเจอ2คลิปในวันนี้แหละ เพราะว่าความจริงผมก็อยากลงอีกวันนึงนะ แต่ว่ามันก็คือก็อยากให้ทุกคนดูเกมไม่ใช่มาดูอะไรแบบนี้ ก็เลยลง2คลิปไปในภายในวันเดียวเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ